ได้เวลาชี้เป้าเจ้าเด็ดแล้วล่ะค่ะคุณผู้ชมคะพาไปที่ภาคใต้อีกครั้งนะคะเพราะว่าร้านนี้เนี่ยเป็นร้านอาหารมุสลิมริมทางนี่แหละค่ะแต่ว่ามาพร้อมกับการให้บริการนะคะที่มีเมนูหลากหลายแล้วแต่ละเมนูเน้นความสะอาดอร่อยให้เยอะลูกค้าที่มาอุดหนุนที่นี่คุณผู้ชมคะอิ่มจุกกลับบ้านไปทุกคนเลยละค่ะ ร้านนี้คือร้านไหนตามมาดูกันนะคะนี่คือร้านอาหารริมทางกำลังมาแรงสุดๆณนาทีนี้ของเมืองตรังค่ะก็ต้องยกให้ร้านตัสนีมค่ะพิกัดอยู่ที่หมู่ที่สองนะคะอยู่ตรงข้ามปั๊มน้ำมันปตทถนนตรังสตูลตำบลทุ่งยาวอำเภอปะเหลียนจังหวัดตรังนั่นเองค่ะที่นี่ก็มีอาหารเลิศรสคุณผู้ชมดูสิคะข้าวมันไก่เนาะก็มีให้เลือกหลากหลายเมนูเนาะมีข้าวมันไก่อบข้าวมันไก่ทั่วไปข้าวหน้าเป็ดข้าวแกงอาหารตามสั่งข้าวหมกไก่มีซุปเนื้อซุปเครื่องในโอ้โหรสชาตินี่ค่ะการันตีว่าแซ่บทุกจานจริงๆค่ะ โดยอาหารทุกอย่างค่ะที่นี่เขาเน้นคุณภาพนะคะความสะอาดอร่อยให้ปริมาณเยอะ รับประทานคู่กับน้ำจิ้มรสเด็ดของทางร้านค่ะ ส่วนราคาค่ะไม่แพงเลยคุณผู้ชมค่ะเริ่มต้นที่ชามละ สี่สิบถึงห้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะแต่มาพร้อมกับปริมาณที่เกินราคาคุ้มสุดคุ้มเพราะว่าอิ่มจุกๆแทบทุกรายค่ะ เราไปทำความรู้จักกับเจ้าของร้านกันสักหน่อยค่ะชื่อว่านายอุทิศชัยทุยนะคะหรือว่าบังทิศค่ะ
นอกจาก ทางร้านจะมีข้าวแกงแล้วมีอะไรอีกบ้างครับม
บังทิศท่านนี้อายุสามสิบีเก้าปีนะคะเป็นหนุ่มวิศวกรเครื่องกลค่ะ
ซุป เป็นเนื้อกับเครื่องในครับ มีบริการทุกวันนะครับซุป
ที่ขออำลาเมืองกรุงกลับบ้านเปิดกลับบ้านเกิดเลยแล้วก็ไปเปิดร้านขายข้าวเดินตามรอยคุณพ่อมานานกว่าห้าปีแล้วก็เล่าให้ฟังนะคะว่าตอนนี้เนี่ยที่ร้านเขาก็มีเมนูพิเศษนะมีชุดข้าวมันไก่จัมโบ้ดูโอหนึ่งชุดคุณผู้ชมขานี่เลยโอ้โหจัดกันไปแบบจุกๆกับข้าวมันไก่สองถ้วยใหญ่แน่นๆเสิร์ฟมาพร้อมกับไก่ต้มไก่ทอดไก่อบไก่ย่างเครื่องในไก่สารพัดไก่จริงๆทานกับเครื่องเคียงอย่างหอมเจียวต้นหอมพริกสดน้ำซุปน้ำจิ้มแล้วก็มีน้ำอัดลมให้หนึ่งขวดด้วยนอกจากนี้ก็ยังมีอีกหนึ่งเมนูเด็ดนะคะข้าวหมกไก่จัมโบ้โอ้โหนี่ก็ชุดใหญ่ไม่แพ้กันค่ะเห็นแบบนี้เขาขายในราคาชุดละ หนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาทคุณผู้ชมเท่าที่ดีที่เห็นเนี่ยสามคนสี่คนนี่ก็กินได้นะหนึ่งร้อยสามสิบเก้าหารสามหารสี่เนี่ยคุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะคะคุณผู้ชมแต่ละวันนะคะเขาก็ขายข้าวหมกนี่แหละวันละ สิบห้าถึงยี่สิบ กิโลกรัมเนี่ยต้องมีส่วนข้าวมันไก่นะก็เตรียมไว้สิบกิโลกรัมนะแล้วก็ข้าวสวยนะคะข้าวขาวเนี่ยสิบกิโลกรัมแล้วก็มีข้าวแกงกว่าอีกสิบเมนูแล้วก็มีอาหารตามสั่งอีกด้วยนะคะเห็นแบบนี้แล้วใครสนใจ ไปกันเลยร้านนี้เนี่ยจานใหญ่ให้เยอะเน้นย้ำนะคะร้านเปิดตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าถึงบ่ายสามค่ะคุณผู้ชมต้องการสอบถามเส้นทางของร้านนะคะก็ติดต่อไปได้เลยค่ะนี่แหละเป็นเบอร์ของร้านตัสนีมร้านอาหารมุสลิมริมทางทีมงานของเราขึ้นเบอร์โทรศัพท์ให้บนหน้าจอแล้วละค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการเรื่องดีๆทั่วไทยนะคะ คุณผู้ชมอย่าลืมเข้าไปกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ ในทุกช่องทาง Online ของ ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก นะคะ เพื่อให้ไม่พลาดการติดตามรับชมรายการสด และคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ